ชุดอุปกรณ์ตรวจจับเสียงประกอบด้วยอุปกรณ์ สี่ ชนิด ได้แก่ เซ็นเซอร์ตรวจจับเสียง เป็นเซ็นเซอร์พลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตรวจจับเสียงโดยเฉพาะ เช่น เสียงปืน เสียงเลื่อยยนต์ หรือเสียงมนุษย์ ในบริเวณพื้นที่ป่า โดยใช้ชิปไมโครโฟนขนาดเล็ก หรือ เมมส์ ไมโครโฟน ในการตรวจจับคลื่นเสียงอย่างต่อเนื่อง และนำข้อมูลมาประมวลผลด้วยปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ที่ผ่านการเรียนรู้ของอุปกรณ์ หรือ Machine Learning ทำให้การตรวจจับเสียงมีความรวดเร็ว แม่นยำ และยังสามารถระบุพิกัดที่ตรวจพบได้ โดยใช้เครือข่าย LoRaWAN ในการรับส่งข้อมูล ใช้พลังงานต่ำ สามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีอายุการใช้งานถึง สิบห้า ปี โดยไม่ต้องบำรุงรักษา Mesh Gateway เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ขยายเครือข่ายการรับส่งข้อมูลทางไกลกำลังต่ำแบบไร้สาย LoRaWAN ช่วยให้สามารถสร้างเครือข่ายครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ โดยไม่จำเป็นต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นสิทธิบัตรเฉพาะของ Dryad แบบเดียวกับเซ็นเซอร์ ทำงานโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ จากแผงโซลาร์เซลล์ในตัว มีอายุการใช้งานนาน สิบห้า ปี โดยไม่ต้องบำรุงรักษา Border Gateway เป็นอุปกรณ์ช่วยในการเชื่อมต่อ Mesh Gateway และ Silvanet Cloud Platform เพื่อส่งต่อข้อมูลและการแจ้งเตือนจากเซ็นเซอร์ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทั้งแบบมีสาย พี โอ อี หรือไร้สาย โดยใช้เครือข่าย สี่จี หรือ สองจี ใช้พลังงานจากแหล่งจ่ายไฟหลัก หรือแผงโซลาร์เซลล์ Silvanet Cloud Platform เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ผ่าน Border Gateway ทางอินเทอร์เน็ต เพื่อใช้ในการเฝ้าระวังและแจ้งเตือน เมื่อมีการตรวจพบสิ่งผิดปกติภายในพื้นที่ป่า และทำการส่งข้อมูลไปยังอีเมลของผู้ที่รับผิดชอบ อีกทั้งข้อมูลยังถูกนำไปแสดงบน Silvanet Site Management และ Silvanet Deployment Application